สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้ JK โน แนะนำให้ท่านได้รับชมกับสวนทุเรียนแปลงสวยเลยค่ะ ให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะ อยู่ที่ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เนื้อที่ขนาด สาม ไร่ สอง งาน แปดสิบเก้าจุดสาม ตารางวานะคะ แปลงนี้ราคาไร่ละ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง พร้อมโอนได้เลยนะคะผลผลิตต้นทุเรียนดกมากๆเลยค่ะ ติดลูกเยอะมากเลยนะคะทุกท่าน การเดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ ห่างจากถนนใหญ่เพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้น อยู่ในแหล่งของชุมชน ไม่ไกลตัวเมืองด้วยค่ะ อากาศดีค่ะ หลังแปลงมองเห็นวิวภูเขา ถนนเข้าออกเป็นทางสาธารณประโยชน์นะคะ บนพื้นที่แปลงนี้นะคะ มีต้นทุเรียน หกสิบห้า ต้น ทุเรียนยังสาวอายุ ห้าถึงสิบ ปีค่ะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อีกยาวๆเลยนะคะ แปลงนี้เหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่สำหรับยามเกษียณ ทำสวนขนาดเล็ก เก็บเกี่ยวผลผลิตสร้างรายได้ได้ในทุกๆปี มีบ้านสวนอยู่บนพื้นที่อีกสักหนึ่งหลังนะคะ สบายๆเลยค่ะทุกท่าน มีรายได้ด้วยอยู่แบบกำเกษตรธรรมชาติด้วยนะคะทุกท่าน เรียกว่าธรรมชาติมากๆค่ะ ร่มรื่นด้วยสวนทุเรียนนะคะ อยู่ห่างจากถนนใหญ่สุวรรณศร สามสาม สายเก่า เส้นวงเวียนนเรศวรประจันตคาม หกร้อย เมตร อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ปั๊มปตท อยู่ใกล้ตลาดต้องชม อยู่ใกล้นครนายกประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะคะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินสวนทุเรียนนะคะ ไม่มีบ้านนะคะทุกท่าน สนใจเน้นติดต่อโดยตรงค่ะ และควรนัดชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะแอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อย ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ